สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับทาง Pnewssurin Thailand นะครับ ก็วันนี้นะครับมามาหลังจากที่ไปวันนั้นอะมาวันนั้นก็มาทำพิธีที่นี่แต่เลขธูปนะไม่เข้านะครับ ก็มีคนไปมองเห็น ห้าศูนย์เก้า นะครับ ก็ไปได้เลขลาวกันนะครับ ไปได้เลขเลขจากของของลาวต่างประเทศนะ ก็เลยอ่าแล้วก็ อ่าจะมาซื้อผลไม้ถวายพันท่านด้วยนะครับ แล้วก็ ไปฝันนะครับ เนื่องจากไปฝันวันนั้นเราฝันว่า ท่านอยากให้มาทำอันนี้เพิ่มนะครับ เป็นอ่า เป็น ห่อผ้าห่อผ้าใส่ของนะครับ ให้มาให้มาทำเพิ่มก็เลยมาบอกช่างนะครับ มาบอกช่างให้ช่างทำให้นะครับ มาบอกกล่าวท่านให้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ช่างก็เตรียมเตรียมของไว้ให้นะครับ นี่อันนี้ก็ทำที่เขาทำอันนี้แล้วเนาะวันนั้นก็ทำเป็นนี่ก็ขัดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแล้วเริ่มสวยขึ้นแล้ววันนี้นะครับก็มาเพื่อที่จะมานี่นะมาดูองค์ แม่นะครับ แล้วก็มาให้บอกให้พี่ช่างเขาทำเพิ่มเติมนะครับทำเป็นถุงผ้านะเป็นถุงผ้าห่อผ้า เป็นห่อผ้าแบบโบราณนะนะช่าง
ค่ะใช่
เนาะเป็นแบบห่อผ้าแบบโบราณก็ทำได้อยู่เนาะ
ได้
เพิ่มเพราะว่าอ่า ท่านไปเข้าบอกว่าอยากได้ เพราะว่าเวลา มันจะมีห่อผ้าด้วยว่างั้น
ค่ะ
นะนะครับ ก็ ก็บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วแต่จะคิดนิมิตเจอมันก็เรื่องแปลกนะครับ อันนี้มันก็เรื่องเรื่องของของคนเรานะครับ เราเอ่อเห็นแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นตามที่เราอยากอยากเห็นอยากฝันนะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขา จัดของก่อนนะครับ จัดของก่อนนะอุ้ยตก เดี๋ยววันนี้จะเผื่อจะเข้าอีกนะ
ไม่ยาโอ้ย
เผื่อเลขจะเข้าอีก
โอ้ยเลขติดบ่กัน
นะ
ไม่ยาโอ้ยโชคติดบ่
เออ
โอ้ย
จะให้อยู่
มีคนถูก ไหมวันนั้นที่ว่าเห็นไหมครับมีอยู่เนาะ
มีมีมีได้อยู่มีคนเขาได้กันอยู่ คนที่ดูก็ได้นะบางคนก็ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับอันนี้มันเป็นความเชื่อของส่วนแต่ละบุคคล
ค่ะ เป็นส่วนบุคคล
เราไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อเรานะ เสร็จแล้วเดี๋ยวให้พี่เข้ามาจุดธูปเนาะเพราะว่าจะต้องเพิ่มนะพี่ ต้องเพิ่มเดี๋ยวให้พี่จุดธูปบอกเนาะ จุดธูปเทียน โอ้ยปวดขานะ ปวดขา อ่ะ
สาธุสาธุโอโหเมสุ
สาธุ
ถวายบังคมสมใจตาม คุณเชิญเดินไปไปที่ตัวทางเนี่ยตายใหญ่คุณแม่ศักดิ์สิทธิ์ เตียงบนตึกเตียงตรำใบตึกคุณต่อเติมถุง ถุงทรัพย์ถุงเงินถุงทองเป็นถุงห่อของ เอ่อแม่เลี้ยงสำหรับที่คอยอุ้มชูเด็กทารกอ่านี่ก็ลูกหลานขอบารมีท่านวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีพร้อมเมื่อดี ก็ขอ เอ่อโชคขอเลขกับคุณแม่เนาะวันนี้ได้บวงสรวงมีผลไม้ เอ่อก็ขอให้ยานคุณแม่เลี้ยงเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในณที่นี้สถานที่แห่งนี้ขอให้ท่านได้จงรับรู้และดลบันดาลเลขทรัพย์เลขมงคลทั้งเลขลาวและเลขฮานอยก็ขอให้ ตรงขอให้แม่นขอให้ยำขอบารมีคุณแม่เลี้ยงจงประสาทลูกหลานจงสำเร็จชัดชัดชัดด้วยทุกประการเถิด
สาธุสาธุ ก็มารอลุ้นกันนะว่านี่ เลขติดเลขติด สาธุสาธุ นี่เด้อแม่เลี้ยงเด้อนี่ผลไม้นะ
ผลไม้
นี่ก็น้ำ
มีผลไม้มีน้ำก็ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเนาะ
อืมขอโชคขอลาภขอให้
ขอ
ได้
เลขธูปขอให้แม่นๆ
ไม่ได้ อืม
ขอให้รวยๆเฮงๆ
ถือ ถือโอกาสมาแล้วก็ถือโอกาสขอนะครับขอให้กับ เอฟ ซี ขอให้แม่นๆนะครับขอให้เข้านะครับเพราะว่า อ่า มามาเพื่อที่จะให้พี่
ครับ
อ่า เพิ่มเป็นถุงผ้านะเป็นถุงผ้า
เป็นถุงทรัพย์ <laughs> ครับ
ถุงซับ ถุงผ้าถุงซับเนาะ
ใช่
ก็มาเพิ่มเพราะว่า จะได้ มีโชคมีลาภมีทรัพย์มีเงินมีทองนะ
เออ มีมีถุงถุงเงินเลยถุงเงิน
อ่ามีปลดปลดหนี้ด้วย
ครับเออปลดหนี้ปลดสินเด้อแม่เด้อ
<laughs> อ่า นะ
ขอสามตัวตรงๆเด้อแม่
อืมขอสามตัวให้ตรงๆให้แม่นๆให้แม่นยำ
เออ ใครที่ติดตาม เอฟ ซี ก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆ
อืม ครับ ที่นี่ก็มีเยอะนะหลวงปู่สวง
ครับ
นะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมหลวงปู่สวงกันเดี๋ยวมาลุ้นเลขกันครับนี่เป็นหลวงปู่สวงเยอะเลยตอนนี้กำลังลงสีนะครับกำลังลงสีมีแบบนอนก็มี แบบนั่งก็มีแบบยืน ตอนนี้มีแบบยืนกี่กี่องค์ครับพี่
องค์ยืนองค์นั่ง องค์บรรทม
อืมอันนี้คือเขาจองแล้วนะ
ใช่ครับเป็นงานสั่งปั้น
สั่งงานงานสั่งสั่งทำ
ครับ งานสั่งปั้น
งานสั่งทำก็คือทำทำทั้งหมดเก้าองค์
ครับ เก้าองค์มีองค์นั่งเอ่อเจ็ดอริยบทนั่ง
อืม
แล้วก็มีองค์ยืนอยู่สองอริยบทองค์ยืน
อืม
ครับ
มีอริยบทอะไรบ้างครับพี่
ก็องค์แรกก็เป็นทาง หลวงปู่ถือต้นข้าวเนาะก็มีปริศนาธรรมครับ
อืมฝั่งโน้น
ปริศนาธรรมเป็นองค์แรกองค์นั้น
องค์แรกเป็นถือข้าว
ข้าวน้ำดีเศรษฐีใจบุญ
ข้าวน้ำดีเศรษฐีไทยปูน
ข้าวมีน้ำ มีความอุดมสมบูรณ์
มีน้ำ อือฮึ
เกี่ยวกับ ผู้ทำธัญญาหารเนาะ
ครับ
ครับหลวงปู่ท่านดำนาท่านทำนา
อืม
อ่าองค์ที่สองก็เป็นองค์กวัก
องค์กวัก
กวักเรียกทรัพย์ยิ้มรับทรัพย์อ่า
กวักเรียกทรัพย์ ยิ้มรับทรัพย์
ครับผม
อืม
ครับก็ใครมาใครเห็นก็ขอให้คล้ายๆว่าหลวงปู่เรียกเข้ามาหาประมาณนั้นเป็นอุบายเนาะ
อืม ครับ
ครับองค์ที่สามก็เป็นองค์สุขุมเอ่อ
อืม
เข้าฌานเนาะ
ครับ
เป็นการสมาธิ
อืม
หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิเข้าฌาน
ครับ
แล้วก็องค์ที่สี่เป็นองค์นั่งกอดเข่า
อืม
รำพึงคิดเห็นลูกหลานด้วยความเมตตา
อืม
โดยหน้าตาอริยบทหลวงปู่แบบเมตตาหาลูกหลาน
ครับ
ครับครับก็มีอยู่หลายท่าหลายองค์
แต่ตอนนี้ก็
เลย ครับ
อย่างอันนี้องค์นี้
ครับองค์นี้กวักเรียกทรัพย์เหมือนกันกวักเข้า
องค์นี้องค์ องค์นี้ก็กวักเรียกทรัพย์
กวักเข้า
อ๋อ
ยิ้ม <laughs>
ยิ้มนะครับ อันนี้ก็จะนี่
นั่งแบบสบายใจยิ้มสบายใจ
อ่ะ นะครับ เอาใครที่นี่แต่ช่วงนี้คงจะยังไม่รับงานนะ
ใช่ครับช่วงนี้งานเยอะ
เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะแล้ว
ครับ
ยังไม่รับงานนะครับก็รอ
กลัวจะ ไม่ทันเจ้าภาพครับ
รอรอออกพรรษาหรือว่าใกล้ๆออกพรรษา
ครับ ก็จะเป็นช่วงออกพรรษาหรือว่าเราอาจจะต้องเคลียร์งานที่ค้างๆอยู่ให้ให้เบาบางก่อน
อืม อืม จองได้จองได้
ครับ
แต่ว่าต้องหลังพรรษานั่นแหละ
ครับ ใช้ใช้เวลานิดนึงนะ
<laughs> งาน เออเพราะว่าตอนนี้เขาจองมาแล้วเก้าองค์นะครับทั้งหมดเก้าองค์นะครับ
ใช่ครับ
ใครใครจะจองเนาะใครจะเป็นเจ้าภาพไปวัดต่างๆหรืออยากไปสร้างไปวัดหลวงพ่อตุ่นเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้หลวงพ่อตุ่นก็มาด้วยนะ
ครับ
นะครับ อ่ะ ก็ยินดียินดี
ลูกศิษย์ลูกลูกศิษย์องค์ท่านไหนที่ต้องการจะไปไว้ถวายวัดหรือว่ากระท่อม
อืม
สำหรับบูชา
ครับ
หลวงปู่เนาะก็สามารถติดต่อปั้นได้อยู่นี่เป็นงานปั้นสดครับเป็นงาน
อืม
handmade
อืม
ใช้มือปั้นทีละองค์
ปั้นสดเลยนะครับเป็นปั้น
ใช่ครับ
ปั้นมือปั้นสดเองเลยนี่นะครับ อ่ะนะครับ ก็มาติดตามเดี๋ยวเราไปดูเลขทูปกันต่อครับนะครับ วันนี้ก็มานะครับ มาหาแม่ซื้อนะครับ มาหาแม่ซื้อนะครับ พอดีมาบอกช่างนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ถึงด้านนิมิตฝันนะครับ ในฝันนะครับว่า อ่า แม่ต้องการ อ่า ผ้านะครับ ผ้า ผ้าห่อนะครับ เป็นผ้าห่อ เป็นของโบราณนะครับ เป็นผ้าห่อที่ไว้ใส่ผ้าองค์ผ้าอ้อมอะไรเงี้ยนะครับ ผ้าอ้อมผ้าที่นี่เมื่อก่อนนะครับ ก็จะเป็น เป็นถุง เป็นถุงผ้านะ เป็นถุงผ้า เป็นของคนโบราณครับ ก็ให้มาเพิ่มนะครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ มาแล้วหนึ่งตัว เลขสามนะครับ เลขสามนะครับ มาแล้วหนึ่งตัวเป็นเลขสามนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับกับ เอฟ ซี นะครับที่ฝากนะครับมาร่วมนะครับปัจจัยมาร่วมนะครับมาร่วมช่วยสร้างกับแอดประวัติด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ก็ กำลังช่างก็กำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับกำลังเก็บรายละเอียดอยู่ แต่ว่าก็ช่างก็มีงานเยอะนะครับ ก็มีงานทางโน้นด้วยงานทางนี้ด้วยนะครับ ก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ ทำให้นะครับ ตอนนี้นะมาติดตามเลขธูปกันดีกว่าว่าถึงไหนแล้วนะครับ ถึงไหนแล้วมีตัวไหนแล้วนะครับ อือหือ เลขนี้ อ่ะมารอลุ้นกันนะมารอลุ้นกันนะครับ นี่นะครับมาดูความสวยงามนะครับของหลวงปู่สวงกันนะครับ สาธุสาธุนะครับ มาแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาแล้วเลขที่ จะมีวันนี้มีตัวไหนเนาะนะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นเลขนี้นะครับ น่าจะเป็นเลขนี้นะครับ สาธุสาธุเด้อแม่ แม่เลี้ยงหรือแม่ชบาแก้วนะครับ แม่เลี้ยงหรือว่าแม่ชบาแก้วนะครับ ก็ขอให้ เลขที่จุดนี้นะครับ ที่จุดที่เห็นอยู่นี้นะครับ สาม แปดห้านะครับสามแปดห้านะ ขอให้อยู่ขอให้ได้นะครับ วันนี้วันที่ สิบ เจ็ดนะวันที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ วันที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ หรือว่า คนที่ดูนะครับ ก็อาจจะเอาไปฮานอย อาจจะเอาไปลาว หรือจะเอาไปไทยนะครับ ขอให้คนที่ดูอยู่นะ ขอให้ได้รับโชครับลาภนะครับ วันนี้นะครับก็มาอธิษฐาน ด้วยกันนะครับ ก็ขอให้แม่ชบานะครับ หรือว่าแม่เลี้ยงนะครับ แม่เลี้ยงนะครับที่ อยู่ที่นี่นะครับ ก็ที่ เราเห็นที่รูปปั้นนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านจนดวงจิตดวงใจนะครับ ขอให้ทุกคนที่ดูก็ได้รับโชครับลาภกันนะครับ วันนี้ผมประวัติบุญวินนะครับ จาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ร่วมปัจจัยมานะ เพื่อที่จะสร้างนะแม่ชบานะครับ หรือแม่เลี้ยงนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ คนที่ อ่า ไม่มี หรือว่า อะไรนะพระตุลทำแท้งมาใช่ไหม คนที่ทำแท้งมาหรือคนที่ อ่านี่มานะครับ ก็อาจจะไม่มี ใครเลี้ยงลูกให้นะครับ ก็สามารถที่จะ อ่าให้แม่ชบานะหรือว่าแม่เลี้ยงนะครับเลี้ยง ลูกตัวเองให้นะครับ นะครับ ก็สามารถนะฝากได้นะครับ เดี๋ยววันที่เราย้ายไปไว้ที่ สำนักก่อนนะครับ แล้วเราจะนี่นะ